กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Auto Review และวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่าที่ซูเปอร์คาร์ระดับตำนานอย่าง 2026 Mercedes SLR McLaren โฉมใหม่จะน่าตื่นเต้นแค่ไหนทั้งดีไซน์ภายในเทคโนโลยีภาษาไทยการขับขี่และช่วงราคาที่คาดว่าจะเข้ามาในตลาดไทย ใครที่รอคันนี้อยู่บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ทันทีที่เปิดประตูรถเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่ผสมผสานความสปอร์ตแบบล้ำยุคได้อย่างลงตัวเบาะนั่งทรงบักเก็ตหุ้มด้วยหนังนาป้าเกรดพรีเมียมให้สัมผัสที่นุ่มมาก พร้อมลายเย็บแบบ diamond ที่ Mercedes ออกแบบให้มีแรงบันดาลใจจากลายศิลปะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้รถคันนี้มีความรู้สึกใกล้ชิดกับตลาดไทยมากขึ้น พื้นที่ห้องโดยสารใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบด้านล้อมรอบทุกส่วน แต่ก็ยังคงความอบอุ่นด้วยแสง ambient light ที่ปรับได้กว่า 60 เฉดสีรวมถึงโหมดสีพิเศษ เช่น Thai Ruby สยามโกลและ Royal Orchid ที่ออกแบบมาให้เข้ากับรสนิยมของลูกค้าไทยโดยเฉพาะ เทคโนโลยีภายในรถถือว่าล้ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูล SLR หน้าจอกลางขนาด 14 นิ้วแบบโค้งรองรับเมนูภาษาไทยเต็มรูปแบบ ทั้งระบบนำทางการโทรการตั้งค่ารถรวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เข้าใจสำเนียงไทยได้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ผู้ใช้สามารถพูดสั่งงานง่ายๆ เช่น นำทางไปเชียงใหม่ หรือเปิดแอร์ 22 องศา ระบบก็จะทำงานให้ทันทีหน้าปัดดิจิทัลด้านหลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลเชิงลึก เช่นค่าแรง G อุณหภูมิเครื่องยนต์และสถานะพลังงานของระบบไฮบริดแบบเรียลไทม์ แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ภายในยังให้ความเงียบอย่างน่าประทับใจ Mercedes เพิ่มฉนวนกันเสียงพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมในเมืองไทย เช่นเสียงจราจรหรือถนนที่ขรุขระและแน่นอนว่าใครที่รักการฟังเพลงต้องถูกใจระบบเสียง Burmester CD ที่ให้พลังเสียงลึกคมชัดพร้อมเอฟเฟกต์สั่นสะเทือนที่เบาะทำให้การเดินทางยาวๆสบายจนลืมเวลา สำหรับด้านสมรรถนะนี่คือจุดที่ SLR McLaren ใหม่แสดงศักยภาพเต็มที่ใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงม้ารวมกว่า 880 ตัวอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเพียง 2.4 วินาทีเร็วกว่าเจนเก่าหลายเท่าและยังคงความลื่นไหลของกำลังอย่างต่อเนื่องเพราะระบบไฮบริดช่วยลดอาการรอรอบของเทอร์โบ ช่วงล่างคาร์บอนไทเทเนียมรุ่นใหม่ทำให้รถทั้งเบาและนิ่ง เข้าโค้งคมแบบรถแข่งแต่ก็ยังให้ความนุ่มพอจะวิ่งบนถนนเมืองไทยได้โดยไม่กระด้างเกินไป ระบบแอโรไดนามิกอัจฉริยะช่วยปรับสปอยเลอร์และช่องลมให้เหมาะกับความเร็วและสภาพถนนอัตโนมัติทำให้แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงบนมอเตอร์เวย์รถก็ยังมั่นคงแบบไร้กังวลความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ประมาณ 345 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับรถโลดใช้ถนนทั่วไป สำหรับราคาที่คาดว่าจะเข้ามาในตลาดไทย น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 32-35 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและแพ็กเกจตกแต่งพิเศษ รวมถึงภาษีนำเข้า ถ้าคุณเลือกแพ็กเกจสีพิเศษหรืออินทีเรียแต่งเพิ่ม ราคาก็มีโอกาสขยับสูงขึ้นอีกหลายแสนถึงหลักล้าน และนี่คือรีวิวฉบับละเอียดของ 2026 Mercedes SLR McLaren ถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Auto Review และเจอกันในคลิปถัดไปครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Auto Review และวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่าที่ซูเปอร์คาร์ระดับตำนานอย่าง 2026 Mercedes SLR McLaren โฉมใหม่จะน่าตื่นเต้นแค่ไหนทั้งดีไซน์ภายในเทคโนโลยีภาษาไทยการขับขี่และช่วงราคาที่คาดว่าจะเข้ามาในตลาดไทย ใครที่รอคันนี้อยู่บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ทันทีที่เปิดประตูรถเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่ผสมผสานความสปอร์ตแบบล้ำยุคได้อย่างลงตัว เบาะนั่งทรงบักเก็ตหุ้มด้วยหนังนาป้าเกรดพรีเมียมให้สัมผัสที่นุ่มมาก พร้อมลายเย็บแบบ diamond ที่ Mercedes ออกแบบให้มีแรงบันดาลใจจากลายศิลปะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้รถคันนี้มีความรู้สึกใกล้ชิดกับตลาดไทยมากขึ้น พื้นที่ห้องโดยสารใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบด้านล้อมรอบทุกส่วน แต่ก็ยังคงความอบอุ่นด้วยแสง ambient light ที่ปรับได้กว่า 60 เฉดสีรวมถึงโหมดสีพิเศษ เช่น Thai Ruby สยามโกลด์และ Royal Orchid ที่ออกแบบมาให้เข้ากับรสนิยมของลูกค้าไทยโดยเฉพาะ เทคโนโลยีภายในรถถือว่าล้ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูล SLR หน้าจอกลางขนาด 14 นิ้วแบบโค้งรองรับเมนูภาษาไทยเต็มรูปแบบ ทั้งระบบนำทางการโทรการตั้งค่ารถรวมไปถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงที่เข้าใจสำเนียงไทยได้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก ผู้ใช้สามารถพูดสั่งงานง่ายๆ เช่น นำทางไปเชียงใหม่ หรือเปิดแอร์ 22 องศา ระบบก็จะทำงานให้ทันทีหน้าปัดดิจิทัลด้านหลังพวงมาลัยแสดงข้อมูลเชิงลึก เช่นค่าแรง G อุณหภูมิเครื่องยนต์ และสถานะพลังงานของระบบไฮบริดแบบเรียลไทม์ แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ภายในยังให้ความเงียบอย่างน่าประทับใจ Mercedes เพิ่มฉนวนกันเสียงพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมในเมืองไทย เช่นเสียงจราจรหรือถนนที่ขรุขระและแน่นอนว่าใครที่รักการฟังเพลงต้องถูกใจระบบเสียง Burmester CD ที่ให้พลังเสียงลึกคมชัดพร้อมเอฟเฟกต์สั่นสะเทือนที่เบาะทำให้การเดินทางยาวๆสบายจนลืมเวลา สำหรับด้านสมรรถนะนี่คือจุดที่ SLR McLaren ใหม่แสดงศักยภาพเต็มที่ใช้เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo 4.0 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้แรงม้ารวมกว่า 880 ตัวอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเพียง 2.4 วินาทีเร็วกว่าเจนเก่าหลายเท่าและยังคงความลื่นไหลของกำลังอย่างต่อเนื่องเพราะระบบไฮบริดช่วยลดอาการรอรอบของเทอร์โบ ช่วงล่างคาร์บอนไทเทเนียมรุ่นใหม่ทำให้รถทั้งเบาและนิ่ง เข้าโค้งคมแบบรถแข่งแต่ก็ยังให้ความนุ่มพอจะวิ่งบนถนนเมืองไทยได้โดยไม่กระด้างเกินไป ระบบแอโรไดนามิกอัจฉริยะช่วยปรับสปอยเลอร์และช่องลมให้เหมาะกับความเร็วและสภาพถนนอัตโนมัติทำให้แม้จะวิ่งด้วยความเร็วสูงบนมอเตอร์เวย์ รถก็ยังมั่นคงแบบไร้กังวลความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ประมาณ 345 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับรถโลดใช้ถนนทั่วไป สำหรับราคาที่คาดว่าจะเข้ามาในตลาดไทย น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 32-35 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและแพ็กเกจตกแต่งพิเศษ รวมถึงภาษีนำเข้า ถ้าคุณเลือกแพ็กเกจสีพิเศษ หรือ interior แต่งเพิ่ม ราคาก็มีโอกาสขยับ